ประกันสุขภาพเด็ก MSIG ประกันจิ๋วใจใหญ่เคลมได้ไม่ต้องกลัวเนาะเพราะหลาย ๆ ท่านนะกลัวว่าเฮ้ยคุณอาร์ตเบี้ยมันถูกไปมันจะเคลมได้หรือเปล่าทุกท่านโอ้โหตัวอย่างการเคลมเนาะอาร์ตส่งให้ดูทางข้อความเนาะเยอะมาก ๆ นะทุกท่านครับผมเนาะใครยังไม่เคยเห็นตัวอย่างการเคลมทุกท่านหรือไม่เคยไล่ดูบนเพจนะทุกท่านไปไล่ดูบนเพจก่อนก็ได้แล้วก็ถ้าอยากได้ตัวอย่างการเคลมเนี่ยทักข้อความหาตรงนี้เดี๋ยวอาร์ตจะส่งตัวอย่างการเคลมให้คือมันเคลมได้จริง ๆ ทุกท่านไม่ต้องกลัวเลยนะว่าเฮ้ยทำไปแล้วจะถูกเทถูกทิ้งนะทำไปแล้วบริษัทจะมั่นคงไหมทุกท่าน MSIG เนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทยนะทุนจดทะเบียนเยอะที่สุดในฝั่งของประกันภัยเลยทุกท่านครับเขามั่นคงจริงๆนะ เคลมได้ไม่ต้องกลัวนะแล้วก็ประกันจิ๋วใจใหญ่จิ๋วใจใหญ่หมายความว่าอะไรจิ๋วนี่คืออะไรเบี้ยจิ๋วมากทุกท่านไปดูได้เลยครับน้องเบี้ยเนี่ย19,190 บาทยังไม่ถึง 20,000 เลย แต่ว่าเคลมให้ปีหนึ่งนะทุกท่านไม่จำกัดเลยเนาะเคลมให้นะปีหนึ่งนะไม่จำกัดเลยนะ50,000 50,000 50,000นะทุกท่านครับเคลมไปทุกท่านครับผมเนาะนะเคลมบางคนเนี่ยเคลมเป็นแสนเลยทุกท่านครับผมเบี้ยเท่าไหร่นะหมื่นกว่าบาทคุ้มไหมโอ้โหคุ้มมากถ้าเคลมแค่ทีเดียวนะก็คุ้มแล้วนะครับผมเนาะยังไงก็ฝากประกันเด็กนะครับผมเนาะประกันจิ๋วใจใหญ่นะครับผมเคลมได้ไม่ต้องกลัวประกันเด็ก MSIG นะใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็กดส่งข้อความหาตรงนี้นะทุกท่านครับกด message ตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวอาจจะส่งข้อความหาทุกท่านหรือว่า add ช่องทางของ add ไลน์นะครับผมนะหรือว่าจะทักช่องทางไหนก็ได้ทุกท่านครับเพราะอาร์ตมีช่องทางการติดต่อเยอะมากๆนะเพราะว่าอะไรครับอยากให้ทุกท่านมั่นใจซื้อประกันกับอาร์ตต้องเคลมได้1,000,000%นะแล้วก็นะผมผ่อนได้ไม่ต้องกลัวว่าตัวแทนจะหนีหายไปด้วยนะเพราะเราเป็นผู้จัดการอาร์ตนะครับผมนะสนใจทักข้อความหาตรงนี้นะครับอาร์ตรอทุกท่านอยู่นะครับผมกดมาเลยครับกดมาเลยนะครับผม